ถ้ามีคำถามว่า ความสุขอยู่ที่ไหน ทุกท่านคงจะมีคำตอบในใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคำตอบนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าคำถามนั้นจะไปถามกับใคร ถ้าเราถามคำถามกับคนที่กำลังนอนป่วย เขาก็จะตอบว่าถ้าหายป่วยคงจะมีความสุข ถ้าเอาคำถามนี้ไปถามกับบุคคลที่เดินไม่ได้ เขาก็จะตอบว่าถ้าเราเดินได้ เราก็จะมีความสุข ถ้าเอาคำถามนี้ไปถามกับบุคคลที่กำลังหิวข้าว เขาก็จะตอบว่าถ้าได้กินข้าวก็จะมีความสุข ถ้าเราเอาคำถามนี้ไปถามกับบุคคลที่กำลังตกงาน เขาก็จะตอบว่าถ้าเขาได้งานทำ เขาก็จะมีความสุข คำตอบเหล่านั้นก็ไม่ผิด เพราะเป็นความสุขของแต่ละคนที่มีความต้องการที่แตกต่างกัน ความสุขเหล่านั้นเป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน ไม่มั่นคง ความสุขที่ได้ได้มาแป๊บเดียวก็จากไปหายไป เป็นความสุขแบบโลกโลก เป็นความสุขของชาวโลก แต่ความสุขทางพระพุทธศาสนา คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา เช่นเรารักษาศีลห้า เราก็จะมีความสุข คืออานิสงส์จากการรักษาศีล เช่น มีความสุข เพราะการไม่เบียดเบียน มีความสุข เพราะไม่มีการลักขโมย มีความสุข เพราะคู่สามีภรรยาเข้าใจกัน มีความสุข เพราะไม่ต้มตุ๋นหลอกลวงกัน มีความสุข เพราะไม่ก่อทะเลาะวิวาท เพราะการเมาสุรา นี้คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีล เป็นความสุขที่จีรังยั่งยืนสงบเย็น เย็นทั้งตัวเรา เย็นทั้งคนที่อยู่รอบข้าง ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า สุขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ความสุขหาได้ไม่ยากและก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเรา ขึ้นอยู่แต่ว่าเราจะรับปฏิบัติหรือไม่ เท่านั้นเอง ถ้าเราอยากได้ความสุขที่จีรังยั่งยืน ก็ปฏิบัติตามลองดู แล้วเราจะพบความสุขที่แท้จริง เจริญพร สาธุ